สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเราก็จะพา เจ้าหมูดำของเรานะครับ ในรายการ BARONตะลอนทัวร์นะครับ ลองไปที่ อาคารจอดรถนะครับ ห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ว่า จะสามารถจอดได้หรือไม่ หรือเขาให้จอดที่ไหน เพราะว่า คันนี้ครับ มันมีความสูงรวม1เมตร99แต่คราวนี้เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ย Staria เนี่ย Hyundai Staria นะครับ ก็จะรีวิวว่าบางท่านก็บอกว่าติดเสาอากาศบ้าง ต้องเปลี่ยนเสาอากาศสั้นบ้าง บางท่านเปลี่ยนเสาอากาศสั้นก็ไปขูดบ้าง ไปขูดตรงนี้หมายถึงท่อดับเพลิงนะครับ ฉะนั้นเราจะไม่ขูดนะครับ เราจะไปดูกันว่า มันสามารถจอดได้จริงไหมแล้วก็ หรือเราต้องจอดชั้นหนึ่งแล้วชั้นหนึ่งจะมีที่ว่าง ให้กับในการให้บริการเราหรือไม่นะครับ หรือไม่มี นะครับ ก็คือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็กลับบ้าน นะครับ ก็คนที่ใช้ รถรุ่นนี้นะครับ สิ่งที่ผมเป็นข้อติอันแรกเลยคือ เรื่องความสูงครับ ความสูงเนี่ยมัน สูงกว่า Hyundai H1 นะครับ อยู่ประมาณ 5 เซนแต่คราวนี้ คำถามก็คือเพื่อนๆหลายคนจะถามว่า เอา 5 เซนมันมากเหรอ มันก็ไม่มากนะครับ แต่มันเป็นแม็กซิมัมแล้วไงครับ เพราะมัน 199 ที่จอดรถในกรุงเทพเนี่ย อาคารบางอาคารเนี่ยมันเมตร90 อันนี้ก็เลิกพูดไปเลย แต่คราวนี้หลายๆอาคารน่ะเขาเขียนไว้ 2 เมตรเนี่ยครับ ซึ่งมันจะขาดอยู่แค่เซนเดียว คราวนี้ถ้าเกิดระดับเลเวลเนี่ย ของพื้นที่ขับรถในส่วนของ ลานจอดรถนะฮะ มันเกิดยกสูงขึ้น หรือ นะครับ ในส่วนของตัวเพดานนะครับ ที่มีการวางท่อระบบ มันเกิดต่ำลงมานะครับ มันจะทำให้มีปัญหาได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมก็จะเก็บบันทึกเอาไว้นะครับว่า เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ต้อนรับรถ Hyundai Staria หรือไม่ ซึ่งเป็นรถครอบครัวนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะ บอกอาคารใหม่ๆนะครับ ที่ทำอาคารจอดรถนะครับ ก็ช่วยทำอาคารจอดรถให้สูงสัก2เมตร20ไปเลยก็ดีนะครับ ความว่า2เมตร20เนี่ยคือความหมายถึงพื้นถึง ตัวท้องล่างของระบบท่อนะครับ จุดต่ำสุดนะครับ เพื่อให้ลูกค้าของทุกๆท่านเนี่ยมันสามารถที่จะใช้บริการท่านได้ ครอบคลุมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราก็ใช้เส้นทางนะครับ จากถนนเราเรียกว่าถนนประชาชื่นนะครับ เพื่อจะไปขึ้นทางด่วนนะฮะ แล้วก็ ใช้ในส่วนของ ทางด่วนนะครับ ลงมาที่ถนนแจ้งวัฒนะอีกทีหนึ่งเพื่อจะไปเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง นะฮะ ก็ตอนนี้ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ตังหงิดใจของการใช้รถนะครับ ซึ่งจริงๆก็มีหลายคนก็ถามว่าอ้าวทำไมไม่ไปโหลดเลยอ่ะ เขาก็ให้โหลดได้อะครับ5 เซนก็มีครับ10 เซนก็มีครับ แต่ผมว่า รถครอบครัวครับ ว่าเราขับแบบ standard ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโหลดไปแล้วเงี้ยครับ เกิดเราบรรทุก passenger เยอะอะครับ มันจะยิ่งเตี้ยไปอีก แล้วมันจะเกิดปัญหาได้นะครับ ก็เลยยังไม่ได้คิดว่าจะเปลี่ยนชุดสปริงอะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูติดตามกันต่อไปนะครับ เราถึง ถนนแจ้งวัฒนะแล้วนะครับ ก็เพิ่งลงทางด่วนมานะครับ ขณะนี้ก็กำลังที่จะถึง เป้าหมายของเรานะครับ ที่เราจะมาลองดูกันว่า อาคารจอดรถเนี่ย ของเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเนี่ย ซึ่งจริงเนี่ยก็มีคนหลายคนบอกว่า ขับหลังคาสูงนะครับ ยิ่งเป็น Hyundai Staria เนี่ย ซึ่งมันสูง 199 เนี่ยนะครับ ก็ควรจะมาห้างที่ใหม่หน่อย จริงๆเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเนี่ยก็ไม่ได้ถือเป็นห้างเก่านะครับ แต่มีหลายคนเขาบอกว่าอาคารข้างบนมันจอดไม่ได้ เพราะความสูงเมตร90 เมตร95 อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะไปชนตัวเสาอากาศ ได้ นะ ซึ่งเราก็วันนี้ จะมาลองดูว่ามันจอดได้ไหม มันขึ้นได้ไหม แต่ก็อย่างที่บอกถ้าขึ้นไม่ได้เราก็ไม่ดันทุลังขึ้นไปนะครับ เราก็จะดูว่าแล้วถ้าจอดข้างบนไม่ได้ จอดข้างล่างอ่ะ เขาให้จอดตรงไหนกันบ้าง เผื่อเพื่อนๆมาทำธุระ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ ก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็ <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงเที่ยงนะครับ ก็ยังถือว่า รถไม่ติดนะครับ แบบนี้ก็เรียกรถไม่ติดของแจ้งวัฒนะ เพราะโดยปกติเนี่ยแจ้งวัฒนะนี่ติดนี่คือ จอดสนิทนะครับ หลายๆท่านถามว่า เอ๊ะ คันนี้มันติดฟิล์มอะไรอ่ะ นี่นะครับ นี่บรรยากาศของ ฟิล์มหน้า 3 บานหน้านะครับ บานนี้ บานนี้ แล้วก็บานนี้ ผมติดเป็น 60 นะครับ ส่วนบานที่เหลือนะครับ ด้านหลังทั้งหมดผมเป็น 80 นะครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูกัน บรรยากาศ 80 หลายท่านถามว่า เอ้า แล้วติด 60 แบบนี้ มันเข้มไปหรือเปล่า ก็ต้องอย่างที่เขาว่ากันนะครับ ว่าคุณใช้รถเนี่ย คุณใช้กลางวันมากหรือใช้กลางคืนมาก ถ้าใช้กลางคืนมากผมก็แนะนำไปติดเป็น 40 ไปเลย ทั้ง 3 บานนะครับ แล้วก็ด้านหลังดีไม่ดีก็ติดเป็น 60 แต่ถ้าคุณขับกลางวันมากเนี่ย คุณก็ติดแบบผมก็ได้นะครับ มันก็มอง ก็ชัดนะครับ ฟิล์ม เป็นของอะไรอ่ะ ติดแบบไหน ราคาเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เป็นฟิล์มแถมนะครับ เป็นเมริเดียนนะครับ ขนาด 60 นะครับ รุ่น XL เอ้ย รุ่น XL นะครับ ตัวด้านหน้าก็เป็น 535 นะครับ number 096 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ที่เข้มขึ้นไปที่อย่างที่บอกเป็นเบอร์ 80 ทัศนวิสัยนะครับ กลางวัน ไม่ได้มีผล อะไรเลย เดี๋ยวดูนะฮะว่าทำไมผมเลือก 60 เพราะว่าคันนี้กระจกมันใหญ่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมดูให้ดูแดดข้างนอกนะครับ เทียบ นี่ครับ เพื่อนๆดูดิครับ มันร้อนไหมครับ มันร้อนไหมครับ นี่ครับ กลับข้างใน เดี๋ยวเราปิดกระจกเทียบนะครับ เห็นไหมฮะว่า มันล่มเลย หลังใช้ฟิล์มแถมแล้วเป็นยังไงบ้าง มันเคลียร์ชัดไหม สำหรับเมริเดียน ก็ต้องบอกว่าฮุนไดอยุธยานะครับ ก็แถมมาเป็นฟิล์มก็ใช้ได้นะครับ มันอาจจะไม่ถึงขนาด เกรดเท่ากับ 3M นะครับ เท่ากับพวกฟิล์ม top ติดคันละเป็นหมื่นๆนะครับ มันก็ใช้ได้ครับ มันก็ไม่ถึงขนาดว่า เป็นฝ้าเป็นอะไรนะครับ เป็นฝ้านี่หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าติดไม่สนิทนะฮะ คือตัวเนื้อฟิล์มเองอะฮะ ที่คุณภาพไม่ดีพอเจอแดดปุ๊บเนี่ยข้างในมันจะ ออกฝ้าๆขาวๆ อันนี้ก็เคลียร์ชัดดีนะครับ เมริเดียน เรากำลังมุ่งตรงไป ยังเป้าหมายเรานะครับ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ก็ถนนเส้นนี้ก็มีการสร้าง รถไฟฟ้านะครับ สายสีเหลืองสาย ผมไม่รู้พูดผิดหรือเปล่าโทษทีไม่สายสีเหลืองฮะโทษฮะ สายสีชมพูฮะ ก็วิ่งจากศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีนะครับไปแถวนู่นนะคูบอนนู่นนะครับ นี่ฮะถึงแล้วเป้าหมายเรา เฮ้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดูสิครับ ที่จอดรถ2 3 4 5 6ดูสิครับชั้นมันเตี้ยลงอ่ะชัดเจนเลยอ่ะ โอ้สงสัยขึ้นไม่ได้นะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อน นะครับ อาคารจอดรถ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ นี้ก็มีพี่รปภ.มาคอยบริการ ดึงบัตรให้เลยนะครับดีมากเลยครับ อาคารจอดรถหลังคาสูงอยู่ไหนครับ
นี่ครับดิเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขวาข้างบันไดนะครับ
ครับครับ อ๋อเขาบอกว่า เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับจะเห็นว่า ตรงนี้มันเขียนว่าความสูง3.20 เมตร ครับ ไม่ได้กลัวลูกเรา อ๋อไม่ยอมทำงานนะครับขอโทษเมื่อกี้ เขาไม่ยอมทำงาน ไม่เป็นไรครับก็ ดูดิครับ ยอมเปิดให้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเลี้ยวเข้าที่จอดแล้วนะครับ ถึงแล้ว สรุปจอดได้นะครับ ที่ชั้น1นะครับ นี่ครับเขาก็มีเตรียมไว้ให้นะครับ สำหรับรถยนต์ที่มีความสูงเกิน1.90 เมตรนะครับ ทางห้างมีเตรียมไว้ให้ด้วย นะครับพี่รปภ.ก็คอยช่วยโบกให้กับเราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ วันนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการรีวิว ที่จอดรถ ของเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ นะครับ ขอบคุณครับ